ความเบาแห่งกายชื่อว่ากายลหุตานะครับ ความเบาแห่งจิตชื่อว่าจิตตลหุตา ความเบาแห่งนามธรรมเนี่ยนามกายและจิตเนี่ยเป็นเหตุใกล้ให้เกิดกุศลเหมือนกัน นะครับ ลักขณาทิจตุกะของเขา มีการทำให้จิตและเจตสิกบรรเทาจากความหนัก บรรเทาจากความหนักเป็นลักษณะนะครับ จะดูว่าอะไรทำให้หนัก มีการกำจัดความหนักของจิตและเจตสิกเป็นกิจ นะครับ มีความไม่หนักของจิตเจตสิกเป็นอาการปรากฏ เพราะว่าเขากำจัดแล้วนะ พอกำจัดแล้วปุ๊บ อาการปรากฏหรือผลของการทำหน้าที่ก็คือเบา กำจัดความหนักไปแล้วตัวเองก็เลยเบา นะครับ มีจิตและเจตสิกเป็นเหตุ ใกล้นะครับ ถามว่าร่างกายเราเนี่ยมีอะไรทำให้หนัก อะไรทำให้กายหนักเหมือนภูเขา ฮะ เอ่อ ต้องบอกว่ากิเลส คือธาตุดินเป็นธาตุหนักก็จริงนะ แต่ว่าคือธาตุธาตุดินพวกนี้ก็คือหมายความว่าถ้าเป็นไปกับ ลักษณะของกายที่เบาเนี่ยก็คือจะทำให้ ลักษณะของธาตุลมธาตุไฟเนี่ยก็ทำให้เบาได้ แต่หมายความว่ากิเลสอะไรที่ทำให้หนัก หนักอึ้งเลยเดินแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนภูเขาเลย กิเลสนะกิเลส เอาเอาให้ชัดลงไปว่ากิเลสตัวไหนของขันธ์ห้า ถีนมิทะ นึกออกไหมว่าความง่วงเนี่ย หนักไหม หนักจนหัวเราจะลงไปที่โต๊ะ หรือเวลาเดินจงกรมเนี่ยเคยจะรู้สึกจะล้มไหม เพราะว่ามันหนัก ดังนั้นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่ถีนมิทะ เข้าครอบงำปุ๊บเนี่ย ใจกับกายเนี่ยเราจะหนัก ทำไมถึงหนักรู้ไหม ลองนึกดู ร่างกายเราเคลื่อนไหวด้วยอะไร ด้วย ด้วยลมนะ ก็คือการแผ่ไปของวายโยธาที่เกิดจากกิริยาของจิต หมายความว่าจิตต้องมีฉันทะมีกิริยาในการที่จะเคลื่อนไหวกาย แต่เมื่อไหร่ที่ถีนมิทะเข้าเกิดอะไรขึ้น ทำให้ถีนะทำให้จิตเสื่องซึมท้อถอยจากอารมณ์ ทำให้เจตสิกเสื่องซึมท้อถอยจากอารมณ์ จะลงภวังค์อย่างเดียว จึงทำให้เป็นไงเอ่ยวายโยธาที่จะขับลมเป็นไงกิริยาของจิตขี้เกียจละ จึงทำให้หนัก เป็นปฏิปักษ์ต่อกิเลสคือถีนมิทะ อันเป็นเหตุกระทำความหนักแห่งกายและจิต ในอรรถกถาบอกว่าดุจดังภูเขาเลยนะ ร่างกายเราเนี่ยเวลาที่หนักนะครับ การปฏิบัติ จะต้องสัมผัสสภาพลหุตา กายก็คือเราลหุตานะ ก็คือพูดง่ายๆว่าตรงนี้ถึงเป็นนามธรรมก็ตามนะ ตรงนี้เป็นนามธรรมก็ตาม แต่นามธรรมตรงนี้ถามว่าเมื่อจิตเจตสิกเบาแล้ว กายจะเบาไหม เบานะครับ